ไอเด็กใหม่เร็วๆหน่อยสิสายแล้วเนี่ย
ชักช้าอยู่ได้เร็วๆดิ
นี่แกเป็นใครเนี่ย ชัดช้าเดี๋ยวก็สายกันหมดหรอก
โอเคค่ะ เช้านี้ประชุมกันถึงตรงนี้ก่อนเนาะ ขอให้ทุกคนตั้งใจทำงานนะคะ
ผู้จัดการคะ ฉันมารายงานตัวแล้วค่ะ
มาใหม่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เวลาเข้างานของบริษัทคือ9โมงตรง รอบหน้าขอให้ตรงต่อเวลาด้วยนะคะ
ค่ะ
คุณดา ฉันฝากดูเด็กใหม่ด้วยนะ
ได้เลยค่ะ
โอเคค่ะ แยกย้ายกันไปทำงานได้ค่ะ
หัวหน้าคะ กาแฟที่สั่งได้แล้วค่ะ ส่วนนี้เป็นงานที่หัวหน้าสั่งไว้ค่ะ
นี่แกทำงานไงของแกเนี่ย ปกติฉันสอนแกยังไงทำไมแกไม่รู้จักจำ อ้วนก็อ้วน แล้วดูสารรูปของแกสิ
สติเรื่องงานฉันไม่ว่า แต่อย่าเอาเรื่องส่วนตัวมาพูดแบบนี้
ค่ะ
การวางโปรเจกต์ของเธอทำได้ดีมาก พยายามกว่านี้อีกนิดนึงน่าจะดีกว่านี้
ได้ค่ะผู้จัดการ หัวหน้าคะ เรียกฉันมามีอะไรหรือเปล่าคะ
ทำไมต้องทำน่ากลัวฉันขนาดนี้ด้วยล่ะ ฉันเรียกเธอมาเพราะว่าฉันมีข่าวดีจะบอก นี่ก็ใกล้สิ้นปีแล้ว ทางบริษัทให้เธอหยุดล่วงหน้า3 วัน ถือว่าเป็นของขวัญปีใหม่ให้เธอละกัน
จริงเหรอคะหัวหน้า
จริงสิ เริ่มหยุดตั้งแต่พรุ่งนี้ได้เลยนะ
ได้ค่ะ ถ้าไม่มีอะไรแล้วฉันขอตัวไปทำงานก่อนนะคะ
จ้ะ
ดา ช่วงนี้ไม่เห็นเด็กใหม่ที่ชื่อถิงมาทำงานเลยนี่
ไม่รู้เหมือนกันนะคะคุณฟาง
ลองโทรหาดูสิ
โทรไม่ติดค่ะ
สวัสดีค่ะหัวหน้า
อ้าวถิง เธอยังมีหน้ามาทำงานอยู่เหรอ เธอโดนไล่ออกแล้วนะ เธอไม่มาทำงานตั้ง3 วัน โดยไม่บอกไม่กล่าวใคร
ใครบอกว่าถิงโดนไล่ออกจากงาน
คุณฟาง แต่ถิงไม่มาทำงานตั้ง3 วันแล้วนะคะ โดยไม่บอกไม่กล่าวใคร แบบนี้ไม่เรียกว่าขาดงาน แล้วเรียกว่าอะไรล่ะคะ
ช่วงนี้ฉันเห็นว่าถิงตั้งใจทำงานน่ะ ฉันเลยอนุญาตให้ถิงหยุดงาน3 วัน มีอะไรเหรอ มีปัญหาหรือเปล่า
ไม่มีค่ะ ไม่มี
ว่าแต่คุณช่วงนี้คงทำงานหนัก เอางี้ไหม เดี๋ยวฉันหยุดงานให้คุณ3 วัน ดีไหม
ไม่เป็นไรค่ะคุณฟาง ไม่เป็นไรค่ะ
ฉันว่าเธอต่างหากนะที่ต้องโดนไล่ออก ฮัลโหลถิง มีปัญหาอะไรหรือเปล่า ทำไมช่วงนี้ไม่มาทำงานเลย โอเค ฉันเข้าใจแล้วล่ะ ดา เธอจำไว้นะ การบูลลี่จุดอ่อนของคนอื่น มันไม่ได้ทำให้เธอดูดีขึ้นหรอก การดูถูกคนอื่นว่าโง่ และเอาเปรียบคนอื่นที่ด้อยกว่า มันไม่มีทางที่จะทำให้เธอดูดีขึ้นได้กว่าคนอื่นเขา อยากได้ดี ต้องพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้น ไม่ใช่กดให้คนอื่นเขาต่ำลง เก็บข้าวของของคุณแล้วออกจากบริษัทฉันไปได้แล้ว
คุณฟางคะ
พอเถอะฉันไม่อยากฟัง ฉันไล่คุณออก